รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอสคเซแซดไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำนมดิบให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมหลายร้อยล้านบาทนะ <laughs> จะบอกให้มวกเหล็กสระบุรี
นอโอโนโนมอ ตอนนี้นมกำลัง
มีปัญหา
สระบุรีที่รักดังดวงชีวา
ด้วยค่าน้ำนมดิบด้วยครับด้วยค่าน้ำนมดิบด้วยครับด้วยค่าน้ำนมดิบด้วยครับ
มีเกษตรกรหลายร้อยคนนัดรวมตัวกันในนามของสหกรณ์โคนมโดยแกนนำจากสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กขามทะเลสอของนครราชสีมาณที่ทำการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยมวกเหล็ก
ผ่านน้องแค่และเห็นหินกอง แสนมองเหลือเกิน
หลังจากยื่นหนังสือกับท่านผอ.แล้วยังต้องต่อสู้กันต่อไปอสคต้องขายนมให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะมาจ่ายค่าน้ำนมดิบของเกษตรกรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกผมต้องการให้รัฐบาลมาช่วยมากกว่า เพราะว่ายังไงอสคก็ไม่ทันครับอยากจะให้มาช่วยสักวันนี้พรุ่งนี้ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเดือดร้อนมาก
พวกเขาระบายความทุกข์ที่ขายน้ำนมดิบให้กับอสคแล้วได้สตังค์ไม่ครบเพราะอสคจ่ายให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างเป็นขยักขยักไป
ผมจะต้องหาแหล่งเงินกู้อีกเพื่อจะเอามาจ่ายเงินน้ำนมของเกษตรกรประธานกรรมการบริหารของสหกรณ์นี่จะไม่ไหวตรงเนี้ยถ้ารัฐบาลไม่มาช่วยอสคจริงๆเนี่ยโดยเร็วผมไม่แน่ใจว่าเกษตรกรจะลุกฮือกันอีกหรือเปล่าฝากสื่อมวลชนฝากถึงรัฐบาลช่วยเกษตรกรโดยตรงที่พวกผมมาวันนี้
โดยอสคอ้างว่าไม่มีสตางค์เหมือนกันเพราะขายนมกล่องไม่ได้เหลือค้างสต็อกจำนวนมาก
รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไกล มาชนะงามชื่น
ผอ.ท่านแก้ปัญหาไหนๆท่านก็มาเป็นผู้บริหารอสคในเมื่อมีปัญหาท่านก็พยายามแก้ปัญหาอยู่แต่ตรงนี้อสคไม่สามารถที่จะแบกรับภาระเกินตัวน้ำนมดิบเกินขึ้นมาแต่ภาคเอกชนเขามีนมผงต้นทุนนมผงมันถูกกว่าอยู่แล้วที่ท่านผอ.เรียนให้ทราบ นะครับก็ตรงเนี้ย หวังอย่างเดียวครับหวังให้รัฐบาลมาช่วยเกษตรกร
ความทุกข์ของสหกรณ์โคนมต่างๆเหล่านี้ต้องไปกู้ยืมเงินจากแหล่งทุนเอามาจ่ายเกษตรกรก่อน
ถ้าสหกรณ์มีปัญหามันก็จะกระทบสมาชิกผู้เลี้ยงโคนมเกิดสหกรณ์ไม่มีเงินจ่ายผู้เลี้ยงโคนมมันก็จะกระทบการซื้ออาหารการใช้จ่ายครอบครัวมันเป็นลูกโซ่มันก็ทำให้อาชีพงัวนมนี่ก็จะล่มฟาร์มเล็กก็จะไปไม่รอดก็ต้องขายงัว กิจการขายทิ้งอาชีพงัวนมก็จะล่อยหลอลงไป
พวกเขาเข้าพบผอ.อสค.แต่ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเรื่องนี้รัฐบาลต้องเข้ามาจัดการไม่งั้นชาวโคนมตายแน่
ถึงคราวพี่ชายโดนไฟไหม้ สระบุรียังหยดน้ำใจก็ไม่
ท่านผอ.ได้ให้คำมั่นภายในดีลเดือนนี้ท่านจะจ่ายวันที่ ยี่สิบแปด นี้ที่เหลือก็ต้องรอดูผลประกอบการของอสคอีกว่าจะมี เงินที่ขายนมเข้ามา พอที่จะจ่ายค่านมดิบของสมาชิกต้องรอภาครัฐมาช่วยดูแลอสค
รัฐบาล
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าอสคเป็นรัฐวิสาหกิจแห่งเดียวของกระทรวงเกษตรที่เคยมีกำไรส่งเงินเข้าคลังหลวงได้ปัจจุบันกลับขาดทุนไม่เป็นท่าขอรับ
โอ้
เจ็บปวดไหมครับ
<laughs> เจ็บปวดครับ
ขอจงเห็นใจพี่น้องชาวโคนม
ระบบสหกรณ์ก้าวหน้าและพัฒนาโดยผู้บริหารทั้งใหญ่ทั้งโตเบ่งบาน ถ้าผู้บริหารทำด้วยใจไม่คดโกง
ข่าวดีๆกับพี่คำรณองค์กรดีอยู่ที่การบริหารจัดการยามนี้องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยกำลังขาดทุนทำให้ผู้ส่งน้ำนมดิบมาขายต้องลำบากไปด้วยมวกเหล็กสระบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ระบบสหกรณ์ก้าวหน้าและพัฒนาโดยผู้บริหาร ทั้งใหญ่